กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มหาพิชัย ปัญญาวุฒโธปริญญาธรรมหกประโยคเจ้าอาวาสวัดวรจันทร์ขอบพระคุณหลวงพี่พงศักดิ์ปิ่นสกุลและหลวงพี่ตีกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านแม่ครัวที่น่ารักท่านผู้ชมทุกท่านทุกสถานที่ที่มาชมการแสดงในคืนวันนี้ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะครับเดี๋ยวจะเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับก็คงจะ อีกหลายเดือนนะฮะที่เราจะมาทำพิธีไหว้ครูยังลงยังไม่ได้ลงกำหนดนะครับที่วัดวรจันทร์แห่งนี้นะครับเราก็จะหาเงินเข้าวัดวรจันทร์ด้วยนะครับก็วันที่สิบแปดนะครับขอแรงใจท่านผู้ชมมาช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับวัดชัยภูมินะครับมหกรรมลิเก นะครับมีหลายคณะครับอดิเทพมาร่วมแสดงวันที่สิบแปดหวังว่าท่านคงเป็นกำลังใจสำหรับคืนนี้ว่าจะมาใกล้หรือมาไกลเดินทางกลับบ้านได้ปลอดภัยสวัสดีทุกท่านครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนาตาสวัสดีค่ะน้องพลอยสวัสดีค่ะบ๊ายบาย แม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ชอบมากเลยเรื่องนี้